เอาเนี่ยมึงปล่อยพัดมึงเลี้ยงมึงปล่อยทำไม
ใช้ปืนทำไมอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง
ใช้ปืนทำไมนั่นน่ะใช้ปืนทำไมคุณเป็นใคร
ทำไม
คุณเรียกทำไมเนี่ยคุณปล่อยปล่อยอ้วนอ้วนปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมันปล่อย เห็นไหมเห็นไหมเรามีทะเบียนรถอ้วน
โอ้โห นี่คุณผู้ชมคือคลิปนี้เราเอามาจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 นะคะเขาเขียนเอาไว้อะไร มีใบอนุญาตพกพาปืนถูกต้องหรือไม่ปืนจริงหรือปลอมข้าราชการไทย
แล้วก็เขียนอีกฮะข้าราชการใหญ่มาจากไหนเอาปืนข่มขู่นี่เราก็ลงไปถามดีๆแต่ทางนู้นอาวุธครบมือเลย
ใช่เหตุการณ์นี้เนี่ยคือฝั่งผู้ชายเขาขับรถกระบะบรรทุกต้นไม้มาแล้วก็ลงมาเคลียร์กับฝั่งปาเจโร่คันขาวเนี่ยค่ะแล้วมันมีการถืออาวุธปืนสั้นมาจ่อด้วย
คลิปมันอาจจะเร็วคุณผู้ชมอาจจะเห็นปืนไม่ทันนะแต่ถ้าเมื่อกี้จดจ้องมองไปในรถคันขาวเนี่ยจะเห็นนะนี่ตอนที่คนขับรถกระบะต้นไม้เนี่ยลงไปพร้อมผู้หญิงนะจะไปเอาเรื่องแล้วดูนะดูนะดูในมือของผู้ชายในรถนะ
มันแบบเนี่ยเลย
เดี๋ยวนี่
เห็นไหมนิดนึงวางอยู่ตรงตักอะค่ะคุณผู้ชมเอาจริงคนที่ฝั่งคนขับรถกระบะขนต้นไม้เนี่ยชื่อว่าคุณเจตริ